มื้อนี้สิพามาเบิ่ง submerse สองแรงใช้แผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ ทั้งเบิดสี่แผงครับ เวลาขณะนี้ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ โดยประมาณ แรงดันอยู่ที่ ร้อยสี่ ร้อยสี่สิบโวลต์กว่าๆนะครับ กำลังไฟฟ้า หกร้อยสี่สิบ วัตต์โดยประมาณนะครับ มีสวิงขึ้นลง กระแสอยู่ที่ สองแอมป์กว่าๆนะครับ จะได้รอบอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย โดยประมาณนะครับ ต่อไปจะไปดูว่าน้ำไหลแรงแค่ไหนนะครับ ท่อน้ำเดินห่างจากแผงประมาณ สี่สิบ เมตรโดยประมาณนะครับ จากบ่อและแผงมาถึงปลายท่อนะครับ นี่ครับความแรงของน้ำไหลผ่านท่อขนาด สอง นิ้ว